รวมมาตอนนั้นเกือบแสน
อ่า เบ็ดเสร็จเท่าไหร่ เกือบแสน
เกือบแสนครับ
นะครับ step นี้นะครับ
ใช่เพราะมาตรฐานเขาได้นะไม่ไม่จำเป็นต้องของแบรนด์
อืม ทดแทนพวกของแบรนด์จากญี่ปุ่นได้
ใช่เล็กๆไม่มีราคาเนี่ยดูโง่ๆหน่อย
หายาก ดูงงๆหน่อยทำไมทำไมมันแพงจังเพราะอะไร มาแล้วนะครับกับรายการ Racing Lover Channel หารถซิ่งรถดี รถมัน รถแรงๆ รถสวยๆ ให้คุณดูอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกแหละมี เอส สิบห้า นะครับ สวยๆ เลย มีทีเด็ดจากทีม Nikei แต่บอกไว้ก่อนว่า Nikei นะครับ เมื่อก่อนนะแม่งคือ Honda ทั้งทีมนะครับอุ้ยเสียเวลาเลยเดี๋ยวมาคุยกับเจ้าของครับมา พี่ครับสวัสดีครับมาคุย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสันครับผม
พี่ชื่อสันนะครับเจ้าของรถคันนี้เลย
ครับผม ครับผม
อ่า ทีนี้คันนี้มีทีเด็ดคืออะไรบอกหน่อย
จริงๆเป็นสีน้ำเงินนะครับก็ตรงของทีนิคี
อืม นิเคนิเคมันต้องสีน้ำเงินนะเมื่อก่อนนะครับแล้วสาย
ใช่ ใช่
Honda ด้วยแต่คันนี้มาเป็น เอส สิบห้า เว้ยแหวกแนวไม่เหมือนใครนะครับ มีทีเด็ดอะไรอีกอ่ะบอกนะ
จริงๆก่อนก่อนเริ่มเนี่ยผมใช้
อืม
Honda มาตลอด
อืม
ก่อนที่จะได้คันนี้นะแล้วก็วันวันหนึ่งเกิดไปทำรถที่อู่เพื่อน
อืม อ่า แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เพื่อนมีจอดอยู่หน้าร้าน
อ่า แล้วยังไง
แต่รถนะวิ่งไม่ได้
แล้วเป็นยังไง
สะดุดตามาก
โอ้โห เป็นที่ต้องตาต้องใจ
ใช่แล้วตอนนั้นหา ดี ซี ไฟ ไม่ได้ด้วย
อืม
ก็เลยมุ่งหน้าหาสิบห้าอย่างเดียวเลย
สรุปแล้วคือตอนแรกต้องการหา ดี ซี ไฟ นะครับ
ใช่
แต่คันนี้เห็นแล้วถูกตาต้องใจ แม่งเลยต้องเป็น เอส สิบห้า เลย
ใช่ครับ
อ่า นะครับ จะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม ตามมาครับ เอานะครับพี่สันนะครับเจ้าของรถคันนี้
ครับผม
แนะนำก่อนเลยเดี๋ยวว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้างเริ่มจากเครื่องก่อนเลยดีกว่า
เครื่องก็จริงๆก็พื้นฐานนะรถมีมาอยู่แล้ว
อ่า
มีมาค่อนข้างครบเพียงแต่ว่าตอนที่ผมได้มาดันน้ำดัน
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นน้ำดัน
น้ำดัน น้ำดันทำไม่ได้
<laughs> น้ำดันหรือน้ำเดินเดี๋ยวเอาให้แน่ๆน้ำดันนะ
น้ำดัน ใช่จะเอาไปจูนแล้วน้ำดันก็
อ่า
โอฮอนใหม่ทั้งตัว
ครับ overhaul เนี่ยก็คือมันจะต้องเปลี่ยนลูกเปลี่ยนก้านเปลี่ยนข้อ
ใช่ครับ
ทำอะไรบ้างอ่ะบอกเลย
ก็คันนี้เป็นลูกของ J ครับแล้วก็
อ่าเป็นลูก สองเจ เดี๋ยวก่อนทำไมใช้ลูก สอง เจ ปกติอ่ะเราเห็นลูกวิสโก้ลูก ซี พี ใส่ลูกซิ่งอย่างนั้นทำไมลูก สอง เจ มันมีทีเด็ดยังไงมันดียังไง
ก็จริงๆมัน สอง เจ มันค่อนข้างทนแหละผมเลยเลือกใช้
อ๋อ มันทนกำลังได้แล้วก็ขึ้นชื่อว่า
ใช่
J เนี่ยมันแม่งทนแน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะครับเป็นลูก J แล้วไงต่อ
แล้วก็มีสปริงวาล์ว
สปริงวาล์ว
บีซี แล้วก็แหวน บี ซี
อ่าฮะอันนี้คือฝาบนถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วท่อนล่างเดี๋ยวกลับไปที่ท่อนล่างก่อนก้านเปลี่ยนไหมครับ
การไม่เปลี่ยนครับ
ข้อเหวี่ยงทำไหม
ข้อเหวี่ยง balance แล้วครับ
อ๋อ balance แล้วนะครับ balance เพื่ออะไร
เอ่อเพื่อ
เปิดรอบสูงป่ะ
นิดหน่อย นิดหน่อยพอมีบ้างครับ
อ่านิดหน่อยให้มันรื่นให้มันลื่น
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ นะครับข้างบนมีสปริงวาล์วมีรีเทนเนอร์
ใช่แล้วก็มี
และแคมซิ่ง
rocker arm
อ๋อ rocker arm
ใช่ครับ
rocker arm เนี่ยสำคัญมากสำหรับ เอส อาร์ ยี่สิบ สำคัญยังไงครับพี่
กันนกบินครับ
กันนก <laughs> กันหลุดกันหลุด
<laughs> ครับผมแล้วก็ อ่า cam จะเป็นสองหกสี่ครับ เป็นเอช
อ่าสองหกสี่
เค เอส
เอชเค
ครับ
เอส ดีไหมครับพี่
ดีไหมก็ถือว่าดีครับผมสำหรับผมพอแล้ว
อืม
รวมมาตอนนั้นเกือบแสน
อ่า เบ็ดเสร็จเท่าไหร่เกือบแสน
เกือบแสนครับ
นะครับ step นี้นะครับตอนนี้แรงม้าอยู่ที่เท่าไหร่ครับประมาณ
ใช่ครับ ห้าร้อยนิดๆครับ
เช่ไม่ธรรมดานะสุดยอดเลยครับมาดูที่เทอร์โบเทอร์โบอะไรครับพี่
เป็น ศูนย์หกสองห้า จี ครับ
ทำไมเลือกใช้ตัวนี้ครับ
ทำไมเลือกใช้ตัวนี้
อืม
ตัวนี้ยังไม่พังครับ
ตัวนี้ <laughs> บอกตรงๆเลยคือตัวนี้แม่งยังไม่พังนะครับไม่จะถามตรงไหนว่าตัวนี้มันดียังไงเพราะคือดีตรงที่แม่งยังไม่พังเว้ยเออ
เดี๋ยว ยังไม่พังครับ มันยังไม่พังครับ ถ้าพังก็อาจจะขยับ
เออ ขยับไปอะไร
precision
โอ้โหนะครับ
นิดนึงพอดี
ตัวนี้นะครับ high boost เท่าไหร่
High boost ไว้บาร์แปดครับ
มาแปดใช่ไหมครับ low boost เท่าไหร่ครับ
บาร์สามครับ High boost อ่ะห้าร้อยกว่าครับ Low boost ประมาณสี่ร้อยนิด
อ่า เออนะครับมันแน่นอนนะครับเพื่อนชื่อ เอส อาร์ อ่ะของแต่งภายนอกครับมา
ๆ ก็มีโบออฟเกดดี้ครับผม
บอฟวาลเกดดี้ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็
อ่าตัวนี้ อ่าเสียงเป็นยังไงครับพี่
เสียงไม่ไม่ดังมากครับ เงียบเรียบร้อยหน่อย
อ่าเรียบร้อย
ผมผมไม่ไม่ซิ่งเท่าไหร่
<laughs> ไม่ชอบไม่ใช่ซิ่งเท่าไหร่นั้นยุคขนาดไม่ซิ่งนะนะครับคุณผู้ชมดูดิห้าร้อยมามึงอย่าพลาดมาแล้วโดนกระจายแล้วบอกไว้ก่อนอ่ะนะครับเกดดี้ตัวนี้นะครับราคาเท่าไหร่ครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ผมจำราคาไม่ได้เพราะนานมากแล้ว ผมได้มาหลายปีมาก
นานมาก เออไม่เป็นไรเอาที่จำได้ต่อครับชิ้นต่อไป
แล้วก็ท่อไอดีเป็นของ บางมดครับ
ถามนิดนึงครับ คนเขาใช้บางมดเยอะเนี่ยบางมดมีดีอะไรครับต้องถามก่อน
ก็จริงๆ ผมว่ามาตรฐานเขาได้นะไม่ไม่จำเป็นต้องของแบรนด์
อืม ทดแทนพวกของแบรนด์จากญี่ปุ่นได้
ใช่ผมว่าใช้ได้ครับ
ครับผม ผมว่าเขาอาจจะใช้สูตรก๊อปมาจากทางของแบรนด์หรือเปล่าครับแบบนี้
ก็อาจจะมีสูตรของทางร้านที่ที่เขา
อ่าก็จะคิดค้นของเขาเองได้ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ส่วนหนึ่งครับอ่ะรางหัวฉีดอะไร
รางหัวฉีดก็ซาร์ครับ
เป็นซาร์นะครับหัวฉีด
ครับผมก็หัวฉีดพันครับ
หัวฉีดหนึ่งพันพอไหมครับพี่
เหลือเฟือแล้วครับตอนแรกพันหก
สบาย อืม
ขยับลงให้กว่า
เออ ก็ให้มันแบบพอดีพอดีนะและเยอะมากไปก็ไม่ดี
ใช่ครับ
น้อยมากไปก็ไม่ดีนะครับ ตอนนี้น้ำมันอะไรครับเชื้อเพลิง
อี แปดห้า
อู้แน่นอนเย็นสบายนะอ่ะของแต่งชิ้นต่อไปมีอะไร มีอะไร มีอะไรหม้อน้ำ
ก็หม้อน้ำเป็นหม้อน้ำเฟกครับ
เออ
แล้วก็อินเตอร์เฟกเพราะว่ายังไม่พังก็ยังไม่เปลี่ยน
อ่า อีกแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเฟกเนี่ยมันดีกว่าโคโยไหมมันมันทดแทนกันได้ป่ะหรือยังไง พวกโคโยพวกไอ้หม้อน้ำแบบดีๆอ่ะ
ผมว่า
ผมไม่เคยได้ยินจริงๆนะเฟกเนี่ย
ถ้าหม้อน้ำหม้อน้ำ พวกนั้นดีกว่าครับ
อืม
เท่าที่ผม เอ่อเล่นรถกับเพื่อน
อืม แต่ว่า
อุณหภูมิมันจะน้อยกว่า
อ๋อคือเรียกว่าระบายความร้อนได้ดีกว่า
ดีกว่าครับ
แต่อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้เหมือนกัน
ใช้ได้ครับ ยังไม่งอแงครับ
อ่ะ ยังไม่งอแง เท่าไหร่ครับเนี่ยชุดนี้
ชุดนี้น่าจะหมื่นกว่าบาทนะครับถ้าผมจำไม่ได้
หมื่นกว่าบาทใช่ไหม ไปที่อินเตอร์ครับอินเตอร์อิน
อินเตอร์
อินเตอร์ก็เฟกเหมือนกัน
อินเตอร์เฟกเหมือนกันแต่พ่นสีครับ
คนสีเอาเท่าไหร่ครับอินเตอร์
น่าจะประมาณหมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งก็หาซื้อได้ รวมแล้วสองหมื่นนะหม้อน้ำกับอินเตอร์เนาะ
ประมาณนั้น
เออนะครับคุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกันนะอ่ะนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกถังดัก
เป็นถังดักไอ
อ่าถังดักไอ
ครับผมก็
ถังดักไอสวยๆเลยนี่นะครับคุณผู้ชมก็จะมีเรื่องของใส่อะไรนะทางเดินของมัน
ใช่ครับ
นะครับนู้นก็จะเป็นออยแยก
ใช่เป็นออยแยกครับ
นะครับ ออยแยกของเกล็ก
ใช่
นะครับเดี๋ยวดูนะออยแยก
ชุดออยก็
มาแบบสวยๆเลยเนาะ มีอะไรนำเสนอไหมครับวันนี้ มีแค่นี้
เครื่องเครื่องมีเท่านี้ครับ
แค่มีเท่านี้อ่ะนะครับเรา
ครับเท่านี้พอครับ
ไปต่อกันที่ภายนอกนะครับคุณผู้ชม part นี้เป็น part อะไรบอกไว้ก่อนนะครับ เอส สิบห้า คันนี้นะครับไม่ได้แต่งแบบอลังการนะครับแต่เน้นแต่งแบบ ถ้าดูแล้วนะถามผมนะคือ part โรงงานชัดๆทำไมถึงใส่
ถ้าโรงงานครับ
part โรงงานครับทำไมไม่ใส่ Vortex โปร่งแบบใหญ่
ตอนได้มา ตอนได้มาเป็น Vertex ครับแล้วก็
ๆอืม
wide body มา
อ๋อแล้วก็ทำกลับ
ใช่ทำกลับครับ
ทำไมถึงทำกลับมันมีเสน่ห์ยังไง
จริงๆผมผมไม่ชอบ
บอกให้หน่อย
รถที่แบบว่าคันใหญ่ๆ
อืม
แล้วก็
กระทัดรัด
ใช่คือผมต้องการแบบว่าให้มันดู เดิมแต่ ไม่เดิม
มัน มันมีอะไรของมันอยู่แล้ว
ใช่
คุณผู้ชมครับตัวนี้นะครับเป็น part โรงงานนะครับเป็น เอส สิบห้า Space R เนาะ part โรงงานหมดเลยมันมีเสน่ห์ของมันในสไตล์ของมันผมเชื่อว่านะครับคนที่หลายๆคนที่เขาทำมารถเป็นแบบเนี้ยเขาอยากจะทำกลับให้มันเป็นสภาพของโรงงาน
ใช่ใช่
เพื่อที่จะให้มันดูแลดูมีคุณค่าเหมือนกับรถที่ออกมาจากศูนย์ตอนณตอนนั้นจริงไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าและนี่คือผมเข้าใจเพราะกูขับ เอส สิบห้า มาก่อน อ่านะครับ ไปดูที่ล้อนะครับ พี่มานั่งนี้เลย
ครับผม
นะครับ นี่คือล้ออะไรเนี่ย
ปัง
ผมไม่รู้จักเลยเนี่ย มานั่งนี่พี่ใกล้ๆเลย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ <laughs> ล้ออะไรพี่
แล้ว Nismo ครับ
อ่าล้อ Nismo นะครับตรงรุ่นกับ
ใช่ครับ
เอส สิบห้า คำว่าตรงรุ่นกับ เอส สิบห้า เนี่ยจะถามก่อนนะครับ ขอบอะไร
อ่าคอสิบแปดครับ
ขอบ สิบแปด นะครับ หน้าหลังเลยใช่ไหม
หน้าหลังครับ
อ่า แล้วทีเนี้ยออฟเซ็ตจำได้ไหม ความกว้าง
อ่ากว้างหน้าแปดครึ่งครับ
หน้าแปดครึ่งหลัง
หลังเก้าครึ่ง
อ่า ออฟเซ็ตเท่าไหร่ครับ
ข้างหน้ายี่ห้าครับ
ข้างหลัง
สามห้า
เอาเยี่ยมเลย ราคาเท่าไหร่ครับจำได้ไหม ตลาดเลย อ่ะ เนี่ย
หกถึงแปดหมื่นแล้วแต่สภาพ
อืมหกหกถึงแปดหมื่น <laughs> แล้วแต่สภาพ อันนี้สวยนะครับ เป็นล้อ limited นะครับ ของ Nismo ที่เขาทำขึ้นมา อ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ อ่า ให้ไอ เอส สิบห้า ใส่ใช่ไหม สวยเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ มาต่อกันที่เบรกดีกว่า
ครับผม
ทำไมคุณไม่ใช้เบรกโรงงาน หรือทำไมคุณไม่ใช้ Endless ทำไมคุณไม่ใช้ เอ พี ทำไมคุณใช้ Glady
ก็
Glady มีดียังไง
คือพอมันมีม้าหน่อยก็
อืม
พยายามจะจับให้มันอยู่ คือผมต้องการแบบว่าให้มันอยู่เลย
เออ ให้มันจบ
ชัวร์เอาชัวร์
ให้มันจบ <laughs> เออ
ใช่เอาชัวร์
ไม่อยากให้มันต่อ <laughs> เดี๋ยวมันจะหา
<laughs>
อ่ะ Gregg นะครับ ก็คือ Glady ถูกไหมครับ
ใช่ตัวเดียวกันครับ
ทีนี้ถามนิดนึงครับ ตัวนี้เป็นหก pot หรือสี่ pot ข้าง
หกครับข้างหน้าหก
ข้างหน้าหกข้างหลัง
สี่ครับ
อ่า ชุดนี้เท่าไหร่ครับ ตรงรุ่น เอส สิบห้า
ประมาณแปดหมื่นกว่าบาทครับตอนนี้น่าจะพอหาได้
ประมาณแปดหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ราคาย่อมเยานะ ถ้าไปเล่น Endless เล่นในพวกอะไรที่แบบเขาเรียกว่าไงเป็นแบรนด์มากกว่านี้ ผมว่ามันจะราคาแม่งสูง
ใช่
ใส่ เอส สิบห้า เนี่ยต้องมีสักสองแสน Endless เนาะ
ใช่
อ่ะ เราก็พอเพียงกับการใช้งานประมาณนี้อ่ะ
ใช่ครับ
กานาดอครับไปเลย ใช่ไหมกานาดอใช่ไหม
แคนาดอครับ
เออ เท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อตอนนี้ราคาไม่แน่นอนแต่รู้ว่าสูงมาก
อืม สูงมาก เพราะมันสูงมากเลยอยากถามเนี่ย
สิบห้า คนคนเล่นสิบห้าต้องหา
เออใช่
น่า น่าจะมีสองหมื่นกว่าบาท
ก็ใส่ไม่ ทำไมก็ไม่ใส่อัพ half square ไงทำไมอ่ะต้องถาม เออ มันยังไง
ผมว่านั้นมันซิ่งไป
มันซิ่งไป
ใช่ อันนี้มันยังใช้งานได้ง่ายกว่า
ก็ ก็ดูรถแบบรถแบบดูเดิมๆนะ แต่ไม่เดิมนะเว้ยบอกไว้ก่อน
ใช่
เออ นะครับกานาดอตัวนี้ก็ราคามาสองหมื่นกว่าบาท
ใช่ประมาณสองหมื่นกว่าบาท
จับหาได้อ่ะ ไปที่หลังเนี่ยครับพี่ไปนะครับ ล้อคู่หลังก็จะเป็น Nismo เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ล้อเลล้ออะไรนะครับ เข้าชุดกัน อ่ะ มาต่อที่ท้าย
ครับ
ท้ายเนี่ยก็จะมีของหายากอยู่เหมือนกัน
ครับ
อันแนะนำเลยดีกว่าพี่
ของหายากก็ตัว
มีแน่ๆ
บางท่อครับ
<laughs> เออ เนี่ยแหละแม่งสุด <laughs> เท่าไหร่ก็พี่
ถ้ามือสองตอนนี้ประมาณแปดเจ็ดแปดพัน
เออ ไอ้บางแค่นี้เนี่ย
ใช่ครับ อันเล็กๆไม่มีราคาเนี่ย
หายาก
ดูโง่ๆหน่อย
ดูงงๆหน่อยทำไมทำไมมันแพงจังเพราะอะไร
เพราะมันตรงรุ่นของตัว อูเทค
เออเฮ้ยแม่งหายาก
หายากครับ
สุดยอดนะครับ ตัวเนี้ยแค่เนี้ยมันเป็นแค่ปิดแค่ตรงเนี้ยบังถ้อยเสีย
ใช่
นะครับ สวยมากอ่ะมาดูที่ถ้อยเสียถ้อยเสียอะไร
ครับเอ่อเป็นโตเม่ครับ เป็นไทเทเนียม
ให้ ให้เสียงประมาณยังไงครับ
เอ่อนุ่ม ผมว่านุ่มไม่ดังมากครับกำลังดี
นุ่ม ผมอยากฟังอ่ะ สตาร์ทได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะไปครับ สตาร์ทให้ผมหน่อย อ่า สวยๆนะครับ Nikei เห็น อ่า นะครับนี่รอบเดินเบาเนาะเสียงประมาณนี้เลย เอส อาร์ เสียงประมาณนี้ บุ้ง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 ไม่ดังมาก
ไม่ดัง ใช่ครับ
นะครับอ่ะดับเครื่องแค่นี้แหละ นะครับมาต่อที่ไฟท้าย ไฟท้ายตัวนี้ นะครับมีราคาแน่นอน
มีราคานิดหน่อย
ใช่ครับเท่าไหร่ มันคือไฟท้ายอะไรอ่า
ประมาณ ยาชิโอครับ
อ่ายาชิโอะนะครับเป็นสำนักดังจากญี่ปุ่นแน่นอน
ใช่ครับ
เท่าไหร่
สวยงามทันสมัยก็
ก็คิดนาน <laughs> แพท
แปดพันกว่าบาทหมื่นหนึ่งประมาณนี้แหละ
เออประมาณนี้นะครับมันจะมีหลายสำนักเลยนะวัวทงวัวเทคอะไรมันเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่เดี๋ยวนี้
เลือกใช้ยาชิโอะ
ครับ
ยาชิโอะนี่ไม่มีสีสีดำๆเออคม
มีโคมเหมือน smoke หน่อย
smoke อีกอันหนึ่งนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้คมใส
ใช่แล้วก็มี ใช่โคมใส แอล อี ดี สองแถว
เออเอาละครับคุณผู้ชมครับภายนอกนะครับก็ยังเป็น เอส สิบห้า Space R นะครับสวยๆเลยนะก็ใครที่ชื่นชอบก็ไปดูในแคตตาล็อกของอ่าทาง Silvia ได้นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยทุกอย่าง เราจะไปต่อกันที่ภายในห้องโดยสารนะครับว่าคันนี้ทำอะไรบ้างตามมาครับ เอานะครับคุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดู เอส สิบห้า คันนี้แล้วนะครับบอกเลยว่ารถ เก้าสิบ ที่เก็บรายละเอียดและสวยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับออกรายการผมผมก็พยายามจะหารถสวยๆให้คุณผู้ชมดูอ่ะ ของแต่งนะครับพี่สันแนะนำเลยครับว่าพี่ทำอะไรบ้างรถคันนี้
ก็รถคันนี้ใช้กล่อง
อ่า
เอฟคอนครับ
นี่เลยใช่ไหม
ครับ สามจุดสาม ครับ
อ่าสามจุดสามดีไหมดีไหม
แล้วก็ ก็ถือว่ายังใช้งานได้สำหรับเวอร์ชันสุดท้ายของเขา
อืมเขาบอกว่ามีกล่องที่ทันสมัยกว่า F-Con อีก
มีครับ เยอะครับตอนนี้มีเยอะครับ
มีเยอะ แต่ว่าในขณะที่รถเราทำได้ขนาดนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ match กับรถเราหรือเปล่า F-Con
ก็ถือผมถือว่าลงตัวนะ
อืม F-Con มันก็พอกับพอกับสู้กับ เอส สิบห้า ได้หมายว่าสามารถคุมดูแลได้ใช่ไหมเออชุดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ เอฟคอนตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับ สองหมื่นห้าพัน
อืม
ไม่เกินนี้ครับ
จูนได้ดีแน่นอนกล่องยังพอฉลาดอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ชิ้นต่อไปครับ
ก็ Defi ครับ Defi แซด ดี ชุดนี้
ชุดนี้ก็เป็นของแต่งคู่บ้านคู่เมืองอีกแล้ว
ก็ ใช่ครับ
นะครับทั้งชุดเลยเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ สองหมื่นสามพัน สองหมื่นห้าพัน ประมาณนี้ครับ
อืมหาได้นะเออ
พอหาได้ครับ
อ่ะชิ้นต่อไปผมไม่อยากจะถามเนี่ยครับปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็น เอส สิบห้า เนี่ย มันจะเป็นคอนโซลสีเทาๆ
ครับ
อันนี้ไปทำคุ้มหุ้มใหม่หมดเลยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าไงบันอ่า
ใช่ก็ ให้มันดูซิ่งหน่อย
อ่าให้มันดูซิ่งให้มันดูแบบเรียบร้อยนะใช่ไหมครับ
ใช่แต่ก็ไม่ได้
แบบ
คอนโซลคาร์บอนทั้งทั้งโหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทั้งหมดนะครับก็ยังคงความเป็นของเดิมอยู่
ใช่ใช่
อันนะตัวนี้เป็นหุ้ม Alcantara
Alcantara ครับ
ใช่นะแผงข้างนี่นะครับตัวนี้ก็จะทำ Alcantara ด้วยแล้วก็จะมีพวกคาร์บอน
คาร์บอนเสริมหน่อย
เออ ก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งเลยเนาะ
ใช่สวยครับถูกใจ
ตัวตัวนี้นะครับนิดนึงนะครับเบาะเนี่ยปกติเราจะเห็น เอส สิบห้า เบาะเทาๆ ใช่ไหมแล้วจะมีเบาะสีส้มนะตัวนั้นเราสุดยอดแล้วคันนี้นะครับเป็นเบาะสีสีฟ้า
ครับ
เบาะสีฟ้าเนี่ยมันคือตัวอะไรครับพี่
คือมันเป็นตัวพิเศษของเขาเนี่ยแหละ มันจะมีส้ม
อ่า
มีมีเทาเทาเดิมๆแล้วก็
อ่า ตาเดิมๆ
น้ำเงิน
อ่าเนี่ยแหละ
ตัวน้ำเงินผมว่า ก็ เป็นรุ่นพิเศษ
อืม
ใช่ของ
มันคือตัว Space R แหละ
สเปค R แต่ว่า
แต่ว่าเป็นตัวพิเศษ
ใช่เป็นตัวออปชั่น
แต่ว่าตัวที่สูงกว่าตัวนี้ก็คือตัวสีส้ม
สีส้ม
แม่งหายากไม้ส้มเบาะส้ม
ใช่พวงมาลัยส้ม
สุด สุดตีนเลยค่ะคณะบอกไว้ก่อน อ่ะชิ้นต่อไปครับมา
ครับผม
ไมนิสโมดีกว่ามา
ไมนิสโมครับ
อืม
ก็เปลี่ยนให้ดู
มัน
ซิ่งหน่อย
มันดีกว่าของเดิมยังไง
อ่าไมล์มันไปถึงสองร้อยแปดสิบ
อืมความเร็วมันได้ใช่ไหมครับแพงไหมครับตัวนี้
ใช่ หมื่นต้นๆครับ
อืมหาได้
พอหาได้ครับยังมียังมีเบิร์กอยู่
นะครับอืม นี่นาดี้นาดี้อะไร
นาดี้ก้านดอกไม้ครับ
ก้านดอกไม้น่ารักเลยอ่ะ
ใช่
สวยอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
นาดี้ก้านดอกไม้ก็ประมาณหมื่นหนึ่งครับ
อืมหมื่นหนึ่งนะครับแล้วก็มีนี่ด้วยคอ
มีคอ ถอดได้
เออเท่าไหร่ครับ ตัวคอยี่ห้ออะไรเราถามก่อน
เป็น Work Engineer ครับ
เออ ดี
ประมาณก็ประมาณสักหมื่นหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิด
อืมหมื่นหนึ่งรวมแล้วรถคันนี้แม่งหลายตังค์เลยเนี่ย เมียไม่ด่าเหรอครับแต่งรถอย่างเงี้ย เงียบ <laughs> เงียบ
ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าเขารู้ว่าเราชอบครับ
เขาไม่เขาไม่รู้ผมว่าเขาไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่
เขารู้ เขาจะรู้วันนี้ครับ
<laughs> รู้วันนี้แหละครับ <laughs> รู้ว่าเทปออกเนี่ยแหละอ่ะของที่หายากอยู่นะครับนี่คือตัวนี้เลยเนี่ยมันคือค้ำอะไรครับเนี่ยครับ
อ่าตัวนี้เป็น roll bar ของไซโตะครับไซโตะโลเคสครับ
ปกติก็ใส่ safety เปียดกันแต่นี้
เทตตี้ยี่สิบเอ็ดแล้วก็อะไรอ่ะที่เป็น
ผมไม่เคยได้ยินนะไซโตเนี่ย
ผมว่าไม่มีใครใส่
นั่นไงก็เลยงงมันคือมันคืออะไร
ใช่ มัน
มันมาจากไหนอย่างนี้ดีกว่า
มันเป็นของญี่ปุ่นนะครับเป็นของซิ่งจริงๆแล้วเนี่ย
เออ
เอ่อบ้านเราเนี่ยถ้าให้หาผมว่าไม่น่ามี
อืมผม
จะมีในรุ่นอื่นผมเคยเจออยู่เพราะว่าตัวตัวเนี้ยเป็น
ผม
chromoly
อืมน้ำหนักเบา
ใช่น้ำหนักเบาแต่แข็งแรง
เออแข็งแรงนะครับยืดหยุ่น
ใช่
มีข้างหลังยันไปถึงนู่นเลยครับซุ้มโชคหลังอะไรประมาณนั้นเท่าไหร่ครับชุดนี้ ของหายากงี้แม่งแพงแน่นอน
ต้องมีประมาณสองหมื่นครับ
อืมนะครับใส่
แฮนเหล็ก
บอกคุณผู้ชมนะครับใส่เพื่ออะไร
ก็อ่าเพื่อความแข็งแรงของรถดีกว่าครับ
อืมเวลาเกิดอุบัติเหตุใช่ไหม
ใช่
หลังคาพลิกคว่ำไม่ถึงหัวเราแน่นอน
ใช่ครับ ไม่ถึงแน่นอนครับ
เออนะครับปลอดภัยหน่อยอ่ะแล้วก็จะมีตัวค้ำตัวเสาตัวนู้นมันคืออะไรครับพี่เสาเนี่ย
ตัวไหนครับเสาอ๋อเสาซีครับข้ามเสาซีไว้เอาไว้เพื่อความปลอดภัยเหมือนกันครับ
เนี่ย เออเสาซี เออขับขี่สะดวกสนุกขึ้นใช่ไหมแน่นขึ้นป่ะหรือยังไง
แน่นขึ้นแน่นขึ้นครับก็
เออ เท่า
ช่วยได้ช่วยได้
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้ไม่แพงครับ
ไม่แพงงานไทยหรืองานนอก
งานไทยงานอะไรครับ
อ๋อแต่งานคันนี้มีงานไทยด้วยเหรอ
ม
อ้าวเหรอ
ีใช่ใช่ใช่
โอ้มีงานไทยด้วยนะเนี่ยกูไม่อยากจะเชื่อเลยมีงานไทยด้วย
ครับผม
เท่าไหร่ครับโอเค กี่บาท
สองพันกว่าบาทครับ
สองพันกว่าบาทเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ ผมนำภูมิใจนำเสนอเลยนะครับอันนี้ไม่เคยเห็นจริงเดี๋ยวผมจะวนไปข้างหนึ่งสักครู่นะครับคุณผู้ชม
ครับ
อ่ะนี่ อันนี้นะครับคุณผู้ชม เนี่ย แหมมันเท่มากเลยอ่ะมันคืออะไรอะครับเนี่ย
ก็แป้นของ Nismo ครับ
เออมัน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 ทำไมเราไม่ใส่แป้นอื่นนะ เราทำไมต้องใส่แป้น
ผมว่ามันเหยียบถนัดดี
แล้วมันไม่ลื่นด้วยใช่ไหม
ไม่ลื่นไม่ลื่นครับ
เออดูความรู้สึกใส่แล้วรู้สึกโอเค
ใช่
ตัวนี้หายากและแพงไหมครับ
โหผมจำราคาไม่ได้เพราะได้มานาน
พอเผื่อได้มากระติดรถด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อ่าตัวนี้ได้มาพร้อมรถ
อืมพร้อมรถเลยนะครับคุณผู้ชมนะดูนะ
ใช่ครับ เจ้าของเก่ายังจำราคาไม่ได้
<laughs> แล้วเราจะจำได้ไหมใช่ไหมนะครับคุณผู้ชมครับก็คือประมาณว่าใส่แบบกันลื่นนะครับไม่ได้แบบว่าอะไรมาแล้วก็ตีตาว่าเป็น Nismo ได้ของดีจริงนะ Nismo เนาะดีและแพงนะครับอ่ะมีอะไรไหมครับไม่มีอะไรแล้วเนาะไม่มีอะไรแล้วก็จะไป
ใช่
test drive กัน
ได้ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อ่ะตามมาครับ ร้านแรกครับห้าร้อยม้า โอเค ไปครับหนักๆหน่อย go โวยวายโวยวายโวยวาย โอเคครับโอเค เอานะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ เอส สิบห้า หล่อๆห้าร้อยม้าคันนี้ บอกเลยว่าขับสนุกใช้งานชีวิตประจำวันได้แล้วก็เอาไปเอาไปหลอกอ่ะ
เอาไปหล่อได้
เออขับไปต่างจังหวัดนะครับกินกาแฟกินข้าวกินอาหารทะเลแล้วก็กลับมา meeting มีสังคมกับเพื่อนๆนะสุดท้ายนี้ครับเราจะให้ฝากถึงคนที่ชื่นชอบอ่า เอส สิบห้า นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับเครื่อง เอส อาร์ เนี่ยมันมีทีเด็ดอยู่นะครับควรจะต้องทำอย่างอ่ะบอกเลย
ก็จริงๆถ้า เอส อาร์ ก็ถ้าถ้าเล่นจริงๆรู้จักเขาเนี่ย มันถ้าทำทำแล้ว ทำไปเลยครับทำให้สุด
อืม
อะไรอย่าไปอย่าไปขี้เหนียว
อืม
นิดๆหน่อยๆบางทีเล็กๆน้อยๆมันจำเป็นครับ
อืม
ถ้ามันไปไปทั้งตัว
ใช่ทำให้ทำทีเดียวทำให้มันพร้อมๆกันไปเลย
ใช่ครับ
ทำคือง่ายๆว่า เอส อาร์ เนี่ยทำไม่ยากนะครับแต่ว่ามันมีเขาเรียกว่าไงอ่ะเราจะต้องทำให้มันถึงๆหน่อยเพราะว่านิสัยเครื่องมันเปราะใช่ไหม
ใช่ มันป่อนิดนึงครับ
เออนะครับคันนี้เขาก็ใส่อะไรที่มันแบบมีความจำเป็นที่เสริมความแข็งแรงให้กับเครื่องยนต์นะครับมันก็เลยแบบทำให้มันใช้งานอยู่กับเราไปนาน
ใช่ นี่ทำมาสามปีแล้ว
ๆยังอยู่เลย
ปกติดีครับ
เออยังใช้งานได้ยังไปรับสาวได้เลยใช่ไหม
รับได้คนเดียว รับได้คนเดียว รับได้คนเดียว
เราเด็กคนเดียวผมล้อเล่น <laughs> อ่ะฝากทีม
ครับผมก็ฝากทีม Nikei ด้วยครับ ฝากกดติดตามเพจได้ครับ
อืม Nikei นะครับปกติแล้วจะเป็น
ครับผม
Honda นะครับ Honda สีน้ำเงินล้วนเลยนะครับอ่ะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ใช่ ไม่มีแล้วครับผม
อ่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้กับ Racing Lover Channel ผมจะหารถซิ่งรถดีรถรถที่ดีรถที่มีเอกลักษณ์ให้กับคุณผู้ชมดูตลอดเวลาไม่มีแล้วแล้วก็พบกับรายการ Racing Lover Channel อีกครั้งไปก่อนแล้วกันสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ